เก่งต่อมาก็ เรื่องของภิกษุหนุ่มชื่อว่าติสสะหน้าที่ยี่สิบสอง ส่วนส่วนเก่งที่สี่ก็ต่อกันเลยคืออยู่ในเรื่องเดียวกัน ตรงนี้ครับ ส่วนติสสะ ที่เกิดเป็นเลนติสสะที่เกิดเป็นเลนไม่เก่งแล้วเพราะว่ารอบซ่อมที่ผ่านมาออกติสสะเรื่องนั้นไปแล้ว ที่เป็นเลนนะเกิดเป็นเลนในจีวรของตนก็เหลือก็ ที่อยู่ใกล้ๆตรงนี้ ฉะนั้นตอนนี้ก็เป็นเรื่องของภิกษุหนุ่มชื่อว่าติสสะ สถานพระศาสดาวิหารโตเมื่อประทับอยู่เชตเนในพระเชตวัน อรภะทรงปรารภ ติสสะทารังนามะชื่อซึ่งภิกษุหนุ่มชื่อว่า ติสสะปเทสิตรัสแล้วอิมังธรรมเทศนังซึ่งพระธรรมเทศนานี้อิติว่า นัตติเวยถาสัทธัง ดังนี้เป็นต้น กิระได้ยินว่าโสติโส ก็ยกง่ายๆสั้นๆคือติสสะนั้นโสติโสอันว่า พระติสสะนั้น แล้วก็นินทันโตวิจริอันนี้คือเอานินทันโตเป็นอภันตรกิยาในกลุ่มห้าคือเที่ยว ติ อยู่แล้ว เที่ยวติอยู่แล้วทานังซึ่งทานอริยสาวกะโกตินัง แห่งโกฏแห่งอริยสาวกทั้งหลายปัญจนังปิแม้ห้าอิติคือ อนาถปิณฑิกัสสะข้าปฏิโนของคหบดีชื่อว่าอนาถปิณฑิกะ วิสาขายะอุปาสิกายะของอุปาสิกาชื่อว่าวิสาขา ตัวนี้แปลว่าคือฉะนั้นข้างในตัวเนี้ย มันคือสามีสัมพันธะ และวิเศษณะ ของ ของนามที่เป็นสติพัฒน์สองตัวที่เป็นสามีสัมพันธะแต่ว่าภายในติตัวเนี้ยไม่มีที่อะไรที่จะให้ สามีสัมพันธะกับวิเศษณะของเขาเนี่ยเข้าได้เลย เวลาสัมพันธ์ก็ เขียนทั้งสี่คำนี่คืออนาถบิณฑิกัสสะข้าปฏิโนวิสาขายะอุปสิกายะเนี่ยก็ให้สรุปะในติเลย อ่าสรุปะในติส่วนอิติสาตัวนี้ก็ สรุปะใน ปัญจนังอริยสาวกะโกตินังนี่ เที่ยวติอยู่แล้วซึ่งทานแห่งโกฏแห่งอริยสาวกทั้งหลายไม่ห้าคือนั้นฉะนั้นอิติตัวไหนที่แปลว่าคือถ้าข้างในอ่ะ ไม่มีตัวประธานนะ ข้างในทุกอย่างเลยให้สรุปะในติได้เลย แปลตอนแปลออกแปลได้แต่ตอนสัมพันธ์ให้สรุปะทั้งหมด ต่อมา นินทิเอวะติแล้วนั่นเทียวอาสธิสทานังปิแม้ซึ่งอาสธิสทาน แล้วก็พระพิตวาได้แล้วสีตรังโยกวัตถุเข้ามาซึ่งวัตถุอันเย็นทานเค ในโรงแห่งทานเตสังชนานังของชนทั้งหลายเหล่านั้น นินทติย่ำติ อิติว่าสีตรัง เย็นดังนี้ย่อมติว่าเย็นดังนี้ฉะนั้นเราไม่ได้แปลออกอะไรเลยเราแปลแค่ตัวศัพท์มันเฉยๆเวลาสมันก็สีตรังก็ให้สรุปในอิติเลย อิติศัพท์ก็เป็นอาการะในนินทติกิยาเป็นตัวเปิดอิติศัพท์ก็อาการะในนินทติ แล้วก็ ลพิตวาได้แล้วอุณหังวัตถุงซึ่งวัตถุอันร้อน นินทติย่อมติอุณหังอิติว่าร้อน อิติดังนี้แล้วก็นินทติย่อมติ ตัวนี้โยกชเนเข้ามาชเน ซึ่งชนทั้งหลาย แล้วก็เทเตปิแม้ผู้ถวายอยู่อัปปังวัตถุซึ่งวัตถุอันน้อย อิติว่าอิเมโยกชนาขมาว่าชนทั้งหลายเหล่านี้เทติย่อมให้ หรือย่อมถวายอปะมัตตกัง วัตถุซึ่งวัตถุมีมาน้อยกิ้งทำไม อิติดังนี้ แล้วก็ ข้างล่างนี่นินตติย่อม ติ แล้วก็ตอนนี้ก็ยกมาชเนซึ่งชนทั้งหลาย เทเตปิแม้ผู้ถวายอยู่พหุงวัตถุซึ่งวัตถุอันมาก อิติว่า ทัปปนัฏฐานังอาวัที่เป็นที่เก็บเคเหในเรือนอิเมสังชนานังของชนทั้งหลายเหล่านี้ มันเย เห็นจากมันเยแปลว่าเห็นจากนัตถิจะไม่มี โภชนะมัตตังปิก็เอาโภชนังขึ้นมาเป็นตัวประธาน โยกขึ้นมา อนุโภชนะยปนะมัตตังสักว่าเป็นเครื่องยังอัตภาพให้เป็นไป แล้วก็หนุนตัวนักวิตาขึ้นมาคือปุคเลนะ อันบุคคลทาตพังพึงถวายภิกขุนางแก่ภิกษุทั้งหลายนานุนามะชื่อมิใช่หรือ ยาคุพตังตัวประธานว่าข้าวต้มและ ข้าวสวยเอตกังมีมาเท่านี้วิปัจจติย่อมวิบัตินิรัตถกังวะมีประโยชน์ออกแล้วนั่นเทียวอิติดังนี้ ตัวประธานคือติโสแค่ ตัวเดียวเท่านั้น แต่กิริยาคุณภาคของเขาเราดูดีๆว่าหนึ่งมี วิจริ มี นันทิ มี นินอ่ามีนินทินินทตินินทติมีกี่ตัว หนึ่ง สอง สาม สี่ ฉะนั้นเวลาสมันก็โสวิสุทธิของติโส ติโสสิกตาใน วิจริ นินทิ และ นินทติ วิจริ นินทิ และนินทติกิริยาสี่บท อาหบทกตุวาจก เพราะเขามีเบียร์คุณภาคหลายตัวมากเลย วิจริหนึ่งตัวนินทิหนึ่งตัว นินทิมันเป็นอีของจตนีไงเราเลยเลยต้องแยกเป็นสัมพันธ์เป็นอีกหนึ่งตัวต่างหากส่วนนินทติตัวเนี้ย มันลงติวัตมานาเหมือนกันเราก็เลยบอกสุดท้ายและ คือเสกตาในวิจริ นินทิ และนินทติเสร็จแล้วก็บอกจำนวนวิจริ ขอวิจรินินทิและ นินทติ กิริยานินทติสี่บท อายบทกตุวจกและที่เหลือก็ไล่สัมพันธ์มาตามลำดับ ตามลำดับก็คืออนาถบิณฑิกัสสะทาปิติโนวิสาขายะอุปาสิกายะสรุปนิติอิสัพสรุปในปัญจนังอริยสาวกะโกตินังตีสัพก็เปกถากับปัญจนังปัญจนังวิสนะของอริยสาวกะอริยสาวกะโกตินัง อริยสาวกะโกตินังก็สามีสมถะในทานังทานังกวุตกรรมะใน นินทันโตนินทันโตอัมพันตรกิริยาในวิจริ ปีสัพก็เปกถากับอสติสัทธานังอสติสัทธานังก็อุตกรรมะในนินทิเอวสัพก็วัฏารณะกับนินทิ เตสังวิเศษของชนานังชนานังสามีสมถะในทานคีทานคีอาธาระในรพิตวาสีตรังวิเศษณะของวัตถุงวัตถุงอุตกรรมะในรพิตวารพิตวาภาการกริยาใน นินทติสีตรังสรุปะในอิติอิติสัพอาการะในนินทติอุณหังวิเศษณะของวัตถุวัตถุอุตกรรมะในรพิตวารพิตวาภาการกริยาใน นินทติ อุณหังสรุปะในอิติอิติสัพอาการะในนินทติ แล้วก็อปังวิเศษณะของวัตถุวัตถุอุตกรรมะในเทเตปีศาอเปกถะกับเทเตเทเตวิเศษณะของชนีชนีอุตกรรมะในนินทติ อิเมวิเศษณะของชนาชนาสิกตาในเทนติเทนติไอบทกตุวาจกกิงสัพปุจฉรถะอปมัตตกังวิเศษณะของวัตถุวัตถุอุตกรรมะในเทนติเอสัพอาการะในนินทติ พหุงวิเศษณะของวัตถุวัตถุอุตกรรมะในเทเตปีศาเปกถากับเทเตเทเตวิเศษณะของชนีชนีอวุตกรรมะใน นินทติ แล้วก็สัพพนัฏฐานีเสียกตาในนัตถินัตถิอายบทกตุวาจกมีสังวิเศษณะของชนานังชนานังสามีสัมมันทะในเคเห เคเห วิสยาธาระใน ทัปนัฏฐานัง ส่วนตัวนี้มันเยมันเยสัพ เรียกชื่อสัมพันธ์เคยเจอมันไหม สังสยถะ มันเยสัพสังสยถะ เห็นจัก แล้วก็ไม่ต้องเข้าทิ้งไป มันเยสัพสังสยถะส่วนนัตถิเราสัมพันธ์ไปแล้วเป็นเยี่ยมภาพเมื่อกี้นี้ ต่อมา ยาปนะมะตังวิเศษณะของโภชนังโภชนังอุตตกมะในทานพังทานพังกิตบท กมะวาจกปุคเรนะอนะวิตกตาในทานพัง นามศัพท์สัญญาโชตกะกับนนุนนุศัพท์ปุชนะทะ ภิกขุนัง สัมปทานะใน ทาตพัง ก็เอตกังวิเศษณะของยาคุปตังยาคุปตังเสกตาใน วิปัจจติวิปัจจติไอบทกตุวาจกเอวสัพอวะธารณะกับนิรัตกังนิรัตกัง กิริยาวิเศษณะในวิปัจจติมันเป็นทุติยวิภัต แต่ไม่ได้แปลออกสำเนียงทุติยวิภัตเลยย่อมวิบัติ มีประโยชน์ออกแล้วนั่นเทียวฉะนั้นนิรัตกังกิริยาวิเศษณะในวิปัจจติ ปีศัพท์ก็อาการะใน นินทติ ต่อมาปณะก็นี่มินิบาตต้องข้อความตัวประธานต้องขึ้นมาใหม่ทันทีปณะแต่ว่า ก็ติโส อันว่าติสะ อรภะอรภะคือตัวปัจจัยทำเป็นสมานะไม่ออกมาแล้วอรภะปารภ ยาตะเกซึ่งยาทั้งหลายตนของตนแล้วก็วัตวากล่าวแล้วตัวนี้ก็มีอาทินี้ต้องใส่วัจนานิขมาวัจนานิซึ่งคำทั้งหลายมีว่า โอ้โหโอ้โอ้อวดอันนี้คืออัจฉริยะทำให้มันอัศจรรย์ใจโอ้ เคหังอันว่าเรือน ยาตกานังแห่งญาติทั้งหลายอมกังของเราทั้งหลาย โอปานะภูตังเป็นเรือนเป็นที่ลงดื่มโอลงปานะดื่มเป็นเรือนเป็นที่ ลงดื่ม ภิกขุนัง แห่งภิกษุทั้งหลายอาคตานังผู้มาแล้วจากทิศทั้งหลายสี่ จตุหิทิสาหิจากทิศทั้งหลายสี่ เสร็จแล้วภูตังยังไม่แปลให้แปลท้ายสุดเลยเป็นเรือนเป็นที่ลงดื่มของภิกษุทั้งหลายผู้มาแล้วจากทิศทั้งหลายสี่เป็นแล้ว แต่กิริยาคุมภาคของเขาจริงๆก็คือโหติ ย่อมเป็นดังนี้เป็นต้น แล้วก็ประสังสังยังความ อะไรสรรเสริญปวัตเตติย่อมให้เป็นไปทั่ว จากนั้นข้างในก็โหสังก็เป็นอัจฉริยะ เทหังก็เป็นเสกตาในโหติโหติไอบทกตุวาจก แล้วก็ อมหากังก็สามีสมันทะในยาตกานังยาตกานังก็เป็นสามีสมันทะในเคหัง จตุหิวิสนะของทิสาหิทิสาหิก็เป็นอปาทารในอากตานังอากตานังวิสนะของภิกขุนังภิกขุนังก็เป็นสามีสมถะในโอปนะขีดแล้วก็โอปนะภูตังก็เป็นวิกตาในโหติ อิติสัพก็สรุปในอาทีนิวัตนานิอาทีนิวิสนะของวัตนานิวัตนานิก็อุตกรรมในวัตวา วัตวาภกาเกียในวัตเตติประสังสังก็เป็นการเล่นกรรมในวัตเตติ จากนั้นปวัตเตติตัวนี้ดูดีๆนะครับนี่เป็นเหตุกัตตุวจกจากนั้นติโสข้างหน้านี่ ก็ต้องเป็นเหตุกตาในปวัตเตติวัตเตติให้บทเหตุกัตตุวจกสภมาเรื่อยๆมาจนถึงอารัพะค่อยกระโดดเข้าเลขใน แต่ผมสัมพันธ์ข้ามตั้งแต่ประธานมาเข้าเลขในเลยแต่ว่าเวลาจะไปสัมพันธ์กัน ถ้าออกมานะ ก็ปณะก่อนปณะแปลว่าอะไรแต่ว่าก็วิเศษโชตกะหรืออันนี้มันมันไม่คล้อยตามกันเลย มันไม่น่าจะเป็นเกี่ยวข้องอะไรกันก็เหมือนขัดแย้งกันก็ปณะศัพท์ก็เป็นปักขันตระโชตกะ แล้วก็ติโสก็เหตุกตาในวัตเตติวัตเตติก็เป็นไอ้บท เหตุกัตตุวจก ยันตเกกวุตกรรมะในอารัพะอารัพะตรงนี้เมื่อกี้บอกแล้วว่าเป็นตวปัจจัยแต่บอกคำว่าแล้วก็เป็นสมานะการกริยาใน วัตวานี่ ในกริยาระหว่างตัวตมันวัตวาที่เหลือก็ฟันตามที่เมื่อกี้นี้ปณะก็โสติโสนว่าพระติสานั้นปุตโตเป็นบุตรเอกสะทวาริกสะของบุคคลผู้รักษาซึ่งประตูคนหนึ่งเสตวามาเป็น แล้วก็วิจารณโตเที่ยวไปอยู่สทิงกับ วัตกีหิด้วย นายช่างทั้งหลาย วิจารณเตหิผู้เที่ยวไปอยู่ชนประทางสู่ชนบทปัตตวาถึงแล้วสวัสถีซึ่งเมืองสวัสถีปัปปจิโต บทแล้วไม่มีอะไรซับซ้อน อาถครั้งนั้น นี่ภิกขุเป็นตัวประธานภิกขุว่าภิกษุทั้งหลาย ที่สวาเห็นแล้วเห็นใครนั่งติดสังซึ่งพระติสะนั้น แล้วก็ นินทันตังผู้นินทาอยู่นินทันตังก็เป็นลักษณะของของติสังเนี่ย เห็นแล้วซึ่งพระติสะนั้นผู้นินทาอยู่ทานานิซึ่งทานทั้งหลายมนุษย์สานังของมนุษย์ทั้งหลายเอวังอย่างนี้ เอวังสัพก็เป็นกิยาวิเศษณะในนินทันตังนินทาอยู่อย่างนี้ เห็นแล้วทำไงเจตมาขึ้นแล้วอิติว่ามยามเราทั้งหลายปริขยิสามะจับกำหนดจับนางติสังซึ่งพระติสะนั้นอิติดังนี้ โปจิตวาถามแล้วอิติว่า อาวุโสดูก่อนท่านผู้มีอายุยาตการว่าญาติทั้งหลายแต่ว่าของท่านว่าสันติย่อมอยู่กหังฐานีใน ที่ไหน อิติดังนี้นั้นกหังก็คือปัจจัยไทยนามลงกับกิ่งศัพท์แปลงกิ่งเป็นกะจากนั้นเวลาสัมพันธ์ก็ทำเป็นวิเศษณะการวิเศษณะของฐานีฐานีอาธนาในวสันติ อาวายาทั้งหลายของท่านย่อมอยู่ในที่ไหนดังนี้ สุตวาฟังแล้วอิติว่าขึ้นมาเหมือนประโยคข้างหน้า เอามะมะแทนตะวะ ยตการว่าญาติทั้งหลายมะมะของข้าพเจ้าวสันติย่อมอยู่อสุกะนามอสุกะคาเมนามะชื่อในบ้านโน้น อิติดังนี้ เปเสสูงส่งไปแล้ว ทาเรซึ่ง ภิกษุหนุ่มทั้งหลายกติปเยเล็กน้อยก็คือสองสามรูปนั่นเองส่งไปแล้วซึ่งภิกษุหนุ่มทั้งหลายเล็กน้อย เตภิกขุว่าภิกษุทั้งหลายเหล่านั้นคันตวาไปแล้วตถา ฐานีในที่นั้น แล้วก็มีรวบเรื่องหน้าของตัวนี้สัพสมาคือกตะสกการะ ก็คือมาถึงตรงนี้ คามวาสิเกหิ มนุสเสหิ อาสนะสารายะนิสีทาเปตวากตะสกการาผู้มีสักการะ อันมนุษย์ทั้งหลายผู้อยู่ในบ้าน ยังภิกษุหลายให้นั่งแล้วในศาลาเป็นที่นั่ง กระทำแล้ว คือคามวาสิเกหิก็เป็นวิเศษณะของภิกขุหิ ไม่ใช่สิวิเศษณะของมนุษย์เสหิเข้าไป คามวาสิเกหิวิเศษณะของมนุษย์เส หิมนุษย์เสหิอนะพิตกตาในกตะขีดนี่ แล้วก็อาสนะสารายะ มันเป็นที่เป็นที่นั่งฉันไม่ได้นั่งไม่ไม่ไม่ได้เป็นที่มานอนมาใส่ก็อาคระธรรมดาอาคระใน นิสีทาเปตวานิสีทาเปตวาก็เป็นบุพกาลกริยาในกตะขีดพอมันรวบด้วยอำนาจของกตะซึ่งเป็นสัพสมาตัวนี้แล้วก็กตะสักการะก็เป็นวิเศษณะของ นี่ ภิกขุหรือใครโยกทาราภิกษุหนุ่มมาภิกษุหนุ่มก็ได้ก็เป็น วิเศษณะของทาราตรงนี้ก็ได้อันว่าภิกษุหนุ่มทั้งหลายเหล่านั้นไปแล้วในที่นั้นผู้มีสักการะอันมนุษย์ทั้งหลายผู้อยู่ในบ้านยังภิกษุหลายให้นั่งแล้วในศาลาเป็นที่นั่งกระทำแล้ว ปุจิงสุถามแล้ว อิติว่าอิติอยู่ตรงนี้ ประธานคือทาโลนีอันว่า คนหนุ่ม ติโสนามะชื่อว่าติสะ อิมัมหาคามานิกมิตวาปัปพจิโตผู้ ออกแล้วจากบ้านนี้บวชแล้วปัปพจิโตคือตัปปัจจัยรับตวาได้แล้วก็วิสุทธิของตัวประธาน ผู้ออกแล้วจากบ้านนี้บวชแล้วอธิมีอยู่ หรือ กัตเมโยกชนาขมาอ่านว่าชนทั้งหลายอ่านว่าชนทั้งหลายเหล่าไหน ญาตกาเป็นญาติ ตัสสะติสสะของ พระติสสะนั้นแล้วก็ใส่โหนติเข้ามาโหนติย่อมเป็นอิติดังนี้ อ่านว่าชนทั้งหลายเหล่าไหนเป็นญาติของพระติสสะนั้นหรือเป็นญาติของเด็กเด็กหนุ่มนั้นโหติโหนติย่อมเป็นอิติดังนี้ เยี่ยมภาพเป็นพระหูต้องใส่โหน มนุษย์สามว่ามนุษย์ทั้งหลาย จินตตวาคิดแล้วอิติว่า นี่ ก็รวบมาเพราะว่าตัวประธานมันเป็นศัพท์สมาสมีตัปปจิตะซึ่งเป็นเตซึ่งเป็นตัปปัจจัยแล้วมีตัวที่เข้ากับตัวประธานที่เป็นกริยาวาคือนิคมิตวา ก็ อ่านรวบมันเลยอิทะฐานีกุละเคหโตนิคมิตวาปัปปจิตะทารโก อ่านว่าเด็ก ผู้ ออกไปแล้วจากเรือนแห่งตระกูลในที่นี้ บวชแล้ว นัตถิยังไม่มีอันว่าเด็กผู้แล้วก็แปลนิคมิตวาก่อนที่จะแปลปปฏิตะผู้ออกไปแล้วจากเรือนแห่งตระกูล ในที่นี้บวชแล้วยังไม่มีอีกท่าก็โยกฐานีเข้ามาแล้วกันฐานีก็เป็น อะไร ก็เป็น พินาธาระใน กุระเคหโตคือถ้าโยกฐานีมาเท่าไหร่ฐานะก็คือเข้ากับนามก็พินาเข้ากับกริยาก็เป็นอาธาระ จากนั้นคือวิเศษของฐานี ฐานีก็เป็นพินาธาระกุระเคหโตกุระเคหโตก็เป็นอปาธาระนิคมิตวานิคมิตวาก็ปุพพการกิยาใน ปัปพชิตะขีดส่วนปัปพชิตะคารโกคือเสกตาในนัตถินัตถิไอบทตุวจก อิเมภิกขุ อันว่าภิกษุทั้งหลายเหล่านี้วะทันติย่อมกล่าวถึง กลางลูกโขซึ่งใครหนอแหล่ กลางตัวนี้ไม่ใช่กิ่งนะเขาแปลงกิ่งเป็นกะแล้วแจกอย่างยศัพท์ที่เป็นปุงลิง จากนั้นกลางก็คือวัตกรรมะในวัฏันติไม่ใช่เป็นปุจจนถะตัวที่เป็นปุจจนถะคือนุตัวเดียวนุตัวนี้ นุสัพปุจจนถะโอสัพวัจนลังกาละส่วนกิกับวุตกรรมะในกิยาภูภาคอานุภิกษุทั้งหลายเหล่านี้ย่อมกล่าวถึงซึ่งใครหนอแหล่ดังนี้ พอคิดเสร็จก็พูด อางสุกล่าวแล้วอิติว่าภันเตข้าแต่ท่านผู้เจริญนี่ภันเตตัวนี้ เป็นอารัปณะของประโยคสุนาสุโนมะข้างข้างข้างหลังนี้ ข้าแต่ท่านผู้เจริญมายาอันว่า ข้าพเจ้าทั้งหลายสุโนมะย่อมฟังอิติว่า เอโกทวาริกะปุโตอันว่าบุตรของบุคคลผู้เฝ้าซึ่งประตูหรือว่าอนุบุตรของบุคคลผู้รักษาซึ่งประตูคนหนึ่ง วิจริตวาเที่ยวไปแล้ววัตกีสถิงกับด้วย ในช่างทั้งหลายปัปพชิโตบวชแล้วอิติดังนี้ ตุมเหมะทั้งหลาย มันเยวะเทถะเห็นจัก ย่อมกล่าวสันทายะหมายเอาตังทวาริกะปุตังซึ่งบุตรของบุคคลผู้รักษาซึ่งประตูนั้น อิติดังนี้ ตุมเหตัวนี้ก็สิกตาในวัเทถะวัเทถะก็เป็นไอบท กัตตุวาจก ตังวิเศษของทวาริกะปุตังทวาริกะปุตังวุตกรรมะในสันทายะสันทายะคือ ย่อมกล่าวหมายเอา มันคือตวาปัจจัยแปลตัวที่เป็นยะ ฉะนั้นมันแปลหลังกริยาฉะนั้นถ้าก็ว่าเป็นตัวขาดขยายกริยาฉะนั้นสันทายะตัวนี้คือกิริยาวิเศษณะในวะเทถะ ย่อมกล่าวหมายเอา ฉะนั้นตวาปัจจัยที่แปลหลังกริยาที่อยู่ด้านหลังได้มาไม่ออกคำมาแล้วถือว่าเป็นตัวขยายกริยาต้องไม่ออกคำมาแล้วเรียกว่ากริยาวิเศษณะ ในวะเทถะคือกริยากุภาคส่วนมันเยเหมือนหน้าเมื่อกี้นี้มันเยสัพสังสยถะ กิตติศัพท์ก็อาการในอหังสุ ทาระภิกขุอันว่าภิกษุหนุ่มทั้งหลาย ยตวารู้แล้วอภาวังซึ่งความไม่มี อิส รัญญาตกานังแห่งญาติผู้เป็นใหญ่ทั้งหลายตถาคาเมในบ้านนั้น ตัสสะติสสะของพระติสสะนั้น ติสสะก็โยกเผาโยกอะไรนะ ติสสะเข้ามา แล้วก็เป็นสามีสมถะใน อิสรัญญาตกานัง ส่วนตถาคโยกเคเหเข้ามาก็เป็น วิสยาธาระใน อิสรัญญาตกานังส่วนอิสรัญญาตกานังก็เป็นภาวะที่สมถะในอภาวัง รู้แล้วซึ่งความไม่มีแห่งญาติผู้เป็นใหญ่ทั้งหลายในบ้านนั้นของพระติสสะนั้น คันตวาไปแล้วสาวัตถีสู่เมืองสาวัตถีอโรเจสิงอโรเจสุงบอกแล้วตามวติงซึ่งความเป็นเป็นทั่วนั้นภิกขุนังแก่ภิกษุทั้งหลายอิติว่า ตัวนี้ไปอิติคืออโรเจสุงว่า ปเตข้าท่านผู้เจริญติโสนว่าพระติสสะ วิละปันโตวิจรติย่อมเที่ยว บนบนบนเพ้ออยู่ เอาวิละปันโตเป็นอภันตรกิริยาในวิจรติแปลพร้อมกันย่อมเที่ยว บนเพ้ออยู่ อาการนังเอวะ อันนี้หนูคำว่าวัตถุ วัตถุตรงนี้แปลว่าเรื่องนะ วัตถุมันแปลว่าเป็นพัสดุหรือวัตถุก็ได้แปลว่าเรื่องก็ได้ อ่า อันว่าพระติสสะย่อมเที่ยวบนเพ้ออยู่ซึ่งเรื่องอันไม่ใช่เหตุนั่นเที่ยวอิติดังนี้ ก็คือเอวะสัมวะธารณะกับอาการนัง อาการนังวิเศษณะของวัตถุวัตถุก็เป็นอาวุธกรรมในวิละปันโต ส่วนวิละปันโตก็เป็นอภันตรกริยาในวิจรติ สมทานกับเรื่องภาคนี้ก็ได้นะครับ ผมจะเลยไป ภิกขุปีแม้และภิกษุหลายอโรเจสุงกับทูแล้วตถาคตสะแก่พระตถาคต ตถาคตสัต